ขึ้นชื่อว่าการออกเดทครั้งแรกนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะสร้างความประทับใจให้กับฝ่ายตรงข้ามนอกเหนือจากการแต่งกายให้ดูดีแล้วนะคะ หลายๆคนก็คือใจป้ำพร้อมเปย์ค่ะ พร้อมเปย์ไปยังคนที่สำคัญของคู่เดทเพื่อสร้างความประทับใจ ดังเช่นเรื่องราวของผู้ชายคนจีนคนนี้ค่ะ เขาออกเดทกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็เลยอยากจะทำคะแนนค่ะ อาสาขอซื้อของไปฝากลูกของเธอได้ไหม แต่งานนี้ก็คืออึ้งหนักมากเหวอหนักมากเหมือนกัน เพราะผู้หญิงคนนี้ดันหยิบของกินมาเต็มคันรถแบบไม่เกรงใจเลยละค่ะ ก่อนที่จะได้คู่เดทเป็นสาววัย ยี่สิบหก ปีที่เคยผ่านการหย่าร้างแล้วก็มีลูกสาววัย ห้า ขวบ ซึ่งเขาไม่ได้แสดงท่าทีกังวลค่ะ แล้วก็มองว่าหากเธอเป็นคนดี ก็พร้อมนะที่จะสานต่อแล้วก็จะรักลูกสาวของเธอเสมือนลูกแท้ๆเลย จนกระทั่งวันออกเดทค่ะ หลังจากที่มีการพูดคุยทำความรู้จักกัน ฝ่ายหญิงบอกว่าต้องการซื้ออาหารทั้งคู่ก็เลยแวะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง แล้วเพื่อทำให้ฝ่ายหญิงรู้สึกประทับใจก็เลยบอกว่าอ่ะลูกสาวเธอชอบกินอะไรเดี๋ยวจะซื้อไปฝาก เธอก็เลยตอบว่าลูกสาวชอบกินเนื้อสไลด์จากนั้นเธอเดินไปหยิบถาดเนื้อสไลด์ยี่ห้อดัง มาใส่จนเต็มรถเข็น ซึ่งดูรวมๆแล้วก็หลายสิบกิโลอยู่นะคะทำเอาผู้ชายคนนี้ถึงกับงง พร้อมกับถามตรงๆไปว่าทำไมซื้อเยอะขนาดนี้ ซึ่งเธอก็บอกว่าก็ลูกสาวเธอชอบกินเนื้อยี่ห้อนี้มากๆเลย ก็เลยหยิบมาเยอะเป็นพิเศษ ซึ่งหลังจากที่ได้ยินคำตอบก็หงุดหงิดไม่น้อยค่ะ พร้อมกับก้มหน้ารีบเดินออกไปทันที เพราะว่าเธอไม่มีความเกรงใจเอาซะเลยค่ะ ขณะที่ทางด้านฝ่ายหญิงเกิดความสงสัยก็เลยถามกลับไปว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น เพราะว่าเขาเป็นคนเอ่ยปากว่าจะเป็นคนจ่ายเงินไม่ใช่หรอ ซึ่งคำถามของผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็ทำให้ความอดทนของผู้ชายคนนี้สิ้นสุดลงเหมือนกัน แล้วก็ตอบกลับไปว่าผมไม่สามารถจ่ายให้คุณได้ มันก็เหมือนกับว่าผมไม่สามารถสานต่อสัมพันธ์กับคุณได้ยังไงล่ะ ซึ่งงานนี้ค่ะ นอกจากผู้ชายจะโกรธแล้วนะคะ หมดความอดทนแล้วผู้หญิงก็โกรธมากเหมือนกัน ก็เลยตะโกนออกไปว่าถ้าไม่มีเงินก็อย่ามานัดเดทอย่ามานัดบอร์ด จากนั้นก็นำถาดเนื้อกลับไปวางที่เดิมค่ะ